ป้าครับผมเพิ่งออกจากเรือนจำ ผมไม่มีตังค์ติดตัวเลยสักบาทเลยนะครับขอน้ำซุปเปล่าๆรองท้องสักถ้วยได้ไหมครับผมหิวมากครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราสักครู่กันนะคะเจ๊คะเจ๊
ยังไงพี่สี
มีคนเพิ่งออกจากคุกมามาขอน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกินฟรีค่ะน่ากลัวมากเลยเจ๊
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊จัดการเอง คุณคะนั่งทานก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะ
โอ้คุณครับผมขอแค่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็พอครับผมไม่มีตังค์สักบาทให้บะหมี่แบบนี้ผมเกรงใจครับ
คุณทานไปแล้วค่ะฉันเต็มใจ แล้วพี่จะไปไหนคะเนี่ย
ผมจะกลับบ้านครับ
จะกลับยังไงล่ะคะเนี่ยไม่มีตังค์ติดตัวสักบาท
บ้านผมอยู่ไม่ไกล100 กว่าโลเองเดินไปเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ถึงครับ
โห100 กว่าโลโคตรไกลเลยพี่ หนูช่วยค่ารถค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมเกรงใจ
รับไปเถอะพี่ไม่ต้องเกรงใจคิดซะว่าตาให้ยืมแล้วกันนะไว้พี่มีเมื่อไหร่เข้ามาคืนตาแล้วกันโอเคปะ
ขอบคุณครับผมชื่อเสือนะ
คุณหมอคะช่วยรักษาแม่ฉันต่อเถอะนะคะเดี๋ยวฉันจะรีบไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เจ๊หมวยนั่นเอง
นี่ตาถ้าเธอยังไม่จ่ายหนี้ฉันอีกนะวันนี้ฉันจะให้ลูกน้องฉันพังร้านเธอแน่
เจ๊หมวยใจเย็นๆก่อนนะตอนนี้ตากำลังรีบหาอยู่นะคะ
ๆไม่ยงไม่เย็นมาแล้ว
จัดให้เลยไหมเจ๊
หยุด
อ้าวพี่เสือนั่นเอง
อันนี้เงิน 1,000 ที่ผมยืมไปครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่เสือตาช่วยเพราะตาอยากช่วยพี่เก็บตังค์ไว้เถอะค่ะไม่ต้องคืนตาหรอกนะคะ
แหม มีน้ำใจแต่ไม่มีเงินใช้หนี้ฉันนี่นะวันนี้ถ้าเธอไม่ใช้หนี้ฉัน ฉันจะให้ลูกน้องพังร้านเธอแน่
คุณตาเป็นหนี้เธอเท่าไหร่
100,000แกจะใช้หนี้แทนหรือไง
เงินสดอะผมไม่มีนะครับ
ถ้าไม่มีตังค์จ่ายหนี้แทนก็ไม่ต้องมายุ่ง
ถึงผมจะไม่มีเงินสดแต่ผมมีรถนะครับ
รถแกจะทำอะไรได้
ได้สิครับ KTC พี่เบิ้มรถแลกเงิน
พี่เบิ้มช่วยจัดการให้ผมได้ใช่ไหมครับ
พี่ไม่มีรถขับนะตาเกรงใจมากเลยค่ะ
KTC พี่เบิ้มรถแลกเงิน เราไม่ได้เอารถไว้ พี่เสือยังสามารถขับรถได้ตามปกติเลยครับ
ผมค้าขายไม่มีคนค้ำประกันให้เลยครับ
ไม่จำเป็นต้องมีคนค้ำประกันครับ ไม่ต้องเตรียมเอกสารเยอะแยะผ่อนได้นาน อาชีพไหนก็ทำได้ครับ
แต่ฉันต้องการเงินภายในวันนี้เท่านั้น
เดี๋ยวผมจัดให้ เจอแน่
อนุมัติไวรับเงินทันที
เฮ้ยอนุมัติไวจริงเงินเข้าแล้วอะผมโอนใช้หนี้แทนน้องตาแล้วจบนะ
เงินเข้าแล้ว
เงินส่วนที่เหลือพี่โอนให้น้องตาแล้วนะไว้รักษาคุณแม่นะครับ
ป้าก็สนใจทำบ้างอะทำยังไงบ้างคะ
ไปที่ธนาคารกรุงไทยใกล้บ้าน หรือพิมพ์หาเลย KTC พี่เบิ้มรถแลกเงิน
ขอบคุณพี่เสือมากนะคะที่ช่วยตา
ในวันที่พี่ลำบากที่สุดน้องตาก็ช่วยเหลือพี่
ตาเนี่ยเข็ดกับการกู้เงินนอกระบบแล้วค่ะพี่
KTC พี่เบิ้มรถแลกเงิน เป็นของบริษัทบัตรกรุงไทย ในเครือธนาคารกรุงไทย
ต่อไปอย่าเรียกพี่เสืออีกนะเรียกพี่เบิ้มละกันพี่เบิ้มรถแลกเงินชื่อนี้ดีมีแต่ช่วยคนน่ะพี่ชอบชอบ
ขอให้รวยขอให้รวย